โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีค่ะพี่ยอด อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อ ร้อนไหมคะ ฮ้อนบ่อยู่ทางนู้น
โอ้ตอนนี้ ครับตอนนี้กำลังร้อนระอุเหมือนเดิม
<laughs> ร้อนระอุเหมือนเดิมเลย ฝนก็ไม่ตกเหรอพี่ยอด
ครับไม่มีตกเลย
โอ้ยเนาะ ขนาดเช้าเช้า
ร้อนจน
เช้าเช้ายังร้อน
ครับนึก ครับเดินทันแดดยังปวดหัวเลยแหละถ้าไม่ใส่หัวใส่หมวก
<laughs> ไม่ใส่หมวกก็อยู่ไม่ได้ดิ ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง
ครับ
เนาะ พี่ยอดอยู่บุรีรัมย์ค่ะ ประโคนชัยเนาะค่ะพี่ยอดอยู่อำเภอประโคนชัย
ครับ
จ้ะ แนวทางนะคะวันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย ของสองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด อ่าพี่ยอดฝันแล้วหรือยังครับพี่
ครับอันเมื่อสองคืนที่ผ่านมานี่ครับ
อืมฝันแล้วเนาะ แนวทางความฝัน
ครับ
แต่ฝันของพี่ยอดนี่เอาไป ลาวก่อนก็ได้เนาะเอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เพราะงวดนั้น
อะไร
งวดนั้นที่ออกลาวอ่า อ่าลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน ออกสี่สี่สามสองพี่ยอดได้หนึ่งสามสองเนาะ
ครับ
ฝันได้ได้หนึ่งสองสามหรือหนึ่งสามสองค่ะพี่
ครับ หนึ่งสองสามครับ
เนาะ ฝันได้หนึ่งสองสามแต่ในความฝันพี่ยอดนี่ก็ค่อนค่อนข้างแม่นอยู่นี่นะ หลายรอบหลายงวดนะพี่ยอดเนาะ
ครับ
หลายงวดอยู่นะที่ความฝันพี่ยอดเนี่ยบางทีก็ไปเข้าธกส ไปเข้าออมสินเนาะ แต่บางทีก็เข้ารัฐบาลตรงๆ <laughs> แล้วก็ อ่าจะเป็นสองตัวนะพี่ยอดส่วนใหญ่ก็คือต้องตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ ก็เลยว่า อุ้ยเราความฝันพี่ยอดอยู่ แนวทางตัวเลขก็มีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
บางทีเราก็อยากให้แม่นๆทุกงวดนั่นแหละแต่บางครั้งมันก็อย่างว่าแหละ มีหลายหลายสิ่งหลายอย่าง อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ถูกสุผู้สุคนนั่นแหละค่ะ เนาะ กินข้าวกับอย่างพี่ยอด
ครับวันนี้กินกับไอ้นี่ครับกินกับเอ่อหมูทอดครับ
วันนี้กินข้าวกับหมูทอดโอ้ หากินง่ายอยู่หรอกทางนู้นเนาะ
ครับ
ก็เลยถามว่าทำไมต้องคุยกัน <laughs> คุยกันก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่งได้สองนาทีกันสองนาทีเอง ตามกฎกฎของ YouTube ต้องได้อ่าแปดนาทีถึงสิบนาทีเนาะค่ะอย่าเพิ่งว่าแอดเดอร์ อ่าอย่าเพิ่งอ่า อันนั้นกันเนาะค่ะเบิ่งก่อนดูก่อนชมก่อนเนาะค่ะเพราะว่าแนวทางความฝันพี่ยอดเนี่ยไปได้ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยแล้วก็ไปได้ทั้งธกสเนาะค่ะก็เป็นคนฝันแม่นอยู่เนาะค่ะฝันแม่นอยู่แต่พูดถึงพี่ยอดฝันเมื่อไหร่พี่ยอด
ฝันได้สามคืนสองคืนนี่แหละครับสามคืนสองคืนนี่ประมาณนี้แหละ
จ้ะฝันได้สองคืนแล้วเนาะ
ครับประมาณสองคืนที่ผ่านมานี่แหละ
จ้ะฝันว่ายังไงพี่ยอดเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะพี่
ไอ้ฝันตอนแรกฝันเห็นเลขมันลอยมาสามตัวแบบห้าสี่หกพอนอนหลับอีกทีตื่นเอ่อนอนหลับอีกทีก็ฝันว่าผมถูกเลขห้าศูนย์เห็นทั้งเลขเห็นทั้งอ่าแล้วก็เห็นทั้งเลขใบที่เราที่ผมซื้อว่าถูกเอามาดูว่าถูกจริงๆนี่
อ๋อได้ฝันได้ทั้งสามตัวและสองตัวบอกค่ะ
ครับ
อืมฝันว่าเลขลอยขึ้นมาเลยสามตัว
ครับห้าสี่หกก็เลย
อืม
ตื่นมาก็จดไว้พอแต่นอนหลับเพลอไปอีกทีที่นี่ฝันว่าถูกเลขห้าศูนย์ตรงๆเลยว่างั้นเอาใบพวยมาดูก็เห็นเลขห้าศูนย์เหมือนกันว่าถูกจริงๆวันนี้
อืม อืมเลขสามตัวนี่เป็นเลขตัวไหนเนาะค่ะ
มันสามตัวก็เห็นห้าสี่หก
เป็นห้าสี่หกเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าสองตัวคือเลขห้าศูนย์บอกค่ะ
ครับสองตัวคือฝันว่าถูกเลขสองตัวห้าศูนย์ตรงๆเลยว่างั้นแล้วก็ได้ดูในกระดาษแล้วก็เห็นเลขห้าศูนย์เหมือนกัน
อืม ในความฝันคือถูกเลขห้าศูนย์ตรงๆอืมห้าศูนย์ตรงๆถ้าตัดเล่นก็กลับด้วยเนาะอย่าลืมกลับเนาะ
ครับ ครับถ้าตัดเล่นก็สี่หกสี่ห้าอะไรนี่เลยครับ
กลับ จ้ะอย่าลืมตัดอย่าลืมกลับด้วยค่ะศูนย์ห้าไอแอดกลับให้น้ำศูนย์ห้าเนาะแล้วก็สองตัวสี่หกก็ตัดเล่นด้วยเนาะสี่หกสี่หกแล้วก็กลับเอาสี่หกแล้วก็ห้าหกเนาะค่ะ
ครับแล้วก็สี่ห้าอะไรนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ
ห้าหกแล้วก็สี่ห้า
ครับ
อันนี้กลับมาเลยเนาะไม่เป็นกลับนะ
ครับแต่แต่เลขที่ฝันว่าถูกนี่เห็นจังๆเลขนะแล้วก็ฝันได้เอากระดาษกับถุงกางเกงมาดูก็เห็นห้าศูนย์ด้วย
โอ
ก็ถูกตรงๆเลยว่า
้ ถูกห้าศูนย์ตรงๆเนาะค่ะพี่ยอดเนาะในความฝันเนาะ
ครับ ครับก็ไม่แน่ครับห้าห้าศูนย์นี่ยังไม่เคยออกเลยครับ
เนาะ
ครับ
ก็เน้นที่ห้าศูนย์แล้วห้าสี่หกนี้เป็นเลขลอยขึ้นมา
ครับ
ค่ะแต่ว่าห้าศูนย์นี่คือฝันว่าถูกตรงๆนะคะถูกจังๆเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับว่าฝันถูกห้าศูนย์ตรงๆเลยตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแนวทางความฝันของพี่ยอดเนาะค่ะ
ครับ
อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ เป็นคนที่ฝันแม่นอยู่เด้อค่ะ ฝันยามใดก็เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ งวดนั้นก็เข้า แต่หลายๆรอบหลายๆครั้งเราก็ไม่ได้จดไว้หรอกเนาะพี่ยอดว่ารอบไหนเข้าอะไรยังไงนะ
ครับผมก็ไม่เคยจดเหมือนกันพอจดผมมันก็เยอะไป
จ้ะ ก็ แนวทางความฝันก็ เป็นเพียงแนวแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางในการหาหยิบจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ ครับถ้า เอฟ ซี ท่านใด ชอบก็ไปหยิบลอตเตอรี่ตอนนี้ เพื่อจะได้ทันคนไม่อย่างนั้นก็อาจจะเขาจะเอาไปก่อน
เนาะ
ครับ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ
ห้าศูนย์นี่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ามันไม่เคยออกนานแล้ว
เพราะว่าในความฝันพี่ยอดฝันว่าถูกลอตเตอรี่เอ้ยถูกอ่าเลข ห้าศูนย์ใช่ไหมคะพี่
ครับ
ค่ะ แล้วล้วงกระดาษในกระเป๋ากางเกงมาดูก็ว่าถูกถูกใช่ไหมคะ
ครับก็เห็นเลขห้าศูนย์ถูกตรงๆเลย
อืม เอาอันนี้เป็นเป็นแนวทางความฝันเนาะ
ครับเป็นความ
โปรดใช้วิเอ่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเองเนาะค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ต่องวดเนาะตั้งแต่ งวด ต่องวดเลยของพี่ยอดอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนี่ยคือเลขคำนวณเนี่ยมันก็จะได้ต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คืองวดสองพฤษภาคมหกเจ็ดเนาะค่ะวิ่งห้ากับแปดเนาะค่ะ วิ่งห้ากับแปดมันก็มาเข้ากับห้าศูนย์อยู่นี่เนาะได้ห้าเนาะ
ครับ
มาหลักห้าอยู่ค่ะ แล้วก็สามตัวมีเก้าสองห้าสี่แปดแปดเนาะค่ะ อันนี้คือการคำนวณเนาะค่ะตัวเลขคำนวณแบบไหนก็จะลงให้แบบนั้นเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ก็เน้นที่เก้าสองห้ากับสี่แปดแปดเนาะค่ะสองตัวมีสองห้ามีแปดแปดห้าเจ็ดสามห้าอาจารย์พี่ยอดเน้นที่สองห้ากับแปดแปดเนาะค่ะ ทีนี้ความฝันเนาะค่ะนี่แหละความฝันนี่ก็ เป็นคนฝันแม่นในระดับหนึ่งเนาะค่ะ กับฝันเห็นเลขลอยขึ้นมาห้าสี่หกเลยค่ะ พี่ยอดห้าสี่หกกับสี่เก้านี่มันจะกลับหัวไหมเนาะ
ครับก็แล้วแต่ เอฟ ซี ก็จะพิจารณาไปตัดสินใจเอาเอง
เนาะหกกับเก้ามันก็สำคัญอยู่นะคะกลับหัวกลับหาง <laughs> นี่แหละ
ครับ ถ้าให้ผม ตัดให้มันจะเยอะไป
แต่ว่าเห็นเลขหกชัดเจนหมดค่ะ
ครับชัดจริงเลยครับห้า
ห้า
ห้าสี่หกก็ชัดจริงแล้วก็ไอ้ ไอ้ห้าศูนย์ก็เห็นในกระดาษชัดจริงเลยครับ
ค่ะ
เอามือไปล้วงเอามาจากกางเกงก็เห็นห้าศูนย์ตัวเดียวครับ
ค่ะห้าศูนย์เรากลับด้วยศูนย์ห้าเนาะค่ะ แล้วก็ตัดจากความฝันก็มีสี่ห้าสี่หกห้าหกเนาะค่ะอย่าลืมกลับด้วยเด้อ
ครับ
เผื่อเลขความฝันอาจารย์ยอดจะไปตรงกับแนวทางท่านใดเนาะค่ะจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับเพื่อว่ากลัวเขาเพื่อเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเอาไปก่อน
<laughs> มันหลายอยู่ดอกลอตเตอรี่นั่น มันเพิ่งออกมันก็ยังไม่ไม่หมดหรอกเนาะค่ะเนาะ
ก็ ครับก็ก็เพื่อไว้เอากันไว้ดีกว่าแก้ถ้าเกิดออกมาตัวนี้ก็จะเสียดายทีหลัง
จ้ะ จ้ะ <laughs> ห้าศูนย์เนาะห้าศูนย์นี่คืออ่าสองรอบแล้วเนาะงวดก่อนก็ห้าศูนย์เนาะที่
ครับ
ดังๆอยู่ค่ะ บ่แน่เด้อเพิ่นสิมาออกตามก้นเตะก้นออกเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ย ตัวเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ เป็นแนวทางความฝัน อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าจะต่อน้องแฝดได้ยังครับพี่น้องแฝด
ครับได้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวต่อคลิปน้องแฝดดูค่ะ เอาคลิปนี้ก็
ครับ
อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องหน่อยค่ะพี่ยอน
ครับก็อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางความฝัน ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็รีบจัดถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ขัดก็ผ่านได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ ติดตามนะขอให้ โชคดีแล้วก็ ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆกันยกช่องเลยนะครับในวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยครับขอให้ รวยๆแล้วก็ โชคดีกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์ยอดมากๆค่ะสวัสดีค่ะพี่ยอดค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับแนวทางกับความฝันของพี่ยอดเนาะค่ะอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์กันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะอย่าลืมเด้อเอาไปเบิ่งเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าของอ่าเพื่อนสิเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้เนาะค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เนาะค่ะขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลใหญ่ๆแห้งๆปังๆมันๆในวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ